ขอความเจริญสุข จะมีแก่ท่านผู้ฟัง ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวร 99 ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้า500ชาติให้ทุกคนได้ฟัง วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง เจาะ บาดาลกลางทะเลทราย ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับสาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติในเรื่อง เจาะบาดาลกลางทะเลทราย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวถึงภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งละความเพียร หลังจากออกไปบำเพ็ญวิปัสสนา อยู่ในป่าแห่งหนึ่งยาวนาน3 เดือน แต่ไม่สำเร็จคุณวิเศษ สักอย่างเดียว จึงพลอยคิดว่าตนเองมีวาสนาบารมีน้อย จึงจะกลับไปฟังคำสั่งสอน ของพระพุทธองค์ต่อไป จะดีกว่า คิดแล้วก็ออกจากป่า กลับสู่เชตวันมหาวิหาร เมื่อพระองค์ทรงทราบ จึงปลอบโยนว่า ดูก่อนภิกษุ เธอเป็นผู้มีความเพียร อันแรงกล้ามาแล้วแต่ปางก่อน มาบัดนี้เหตุไรจึงท้อถอยดังนี้ ขั้นแล้วจึงทรงแสดง วรรณุปัฏชาดก การละข้างหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติ ในตระกูลพ่อค้า ได้ค้าขาย ด้วยเกวียน500 เล่ม ครั้งหนึ่งได้เดินทางข้ามทะเลทราย ระยะทางไกลประมาณ60 โยชน์ ทะเลทรายแห่งนี้ในเวลากลางวัน ทรายจะร้อนมาก จนไม่มีใครสามารถเดินทางข้ามได้ จึงต้องหลบแดด ในร่มเงาตลอดวัน และจะเริ่มออกเดินทาง ได้หลังจาก พระอาทิตย์ตกดิน ในการนั้นพระโพธิสัตว์ ผู้เป็นนายกลองเกวียน พอทราบว่าอีกเพียงคืนเดียว ก็จะออกจากทะเลทรายนี้ได้ เอาละพวกท่าน อีกเพียงคืนเดียว เราก็พ้นทะเลทรายแห่งนี้แล้ว พวกท่าน จะกินอาหารและน้ำให้อิ่มหนำเถิด ฝ่ายต้นหน เนื่องจากไม่ได้หลับมาหลายวัน จึงเผลอหลับ ไปขณะที่ขบวนเกวียนออกเดินทาง เกวียนของต้นหน ได้นำขบวน ที่ไม่มีคนบังคับทิศทาง ครัวเกียนต้นหนจึงนำขบวนเกวียนกลับมายังที่เดิม เมื่อใกล้รุ่ง ต้นหนตื่น มาดูดาวจึงสั่งให้กลับเกวียนกันใหม่ เอ้ย ที่นี่มันที่ที่เมื่อหัวค่ำ เราเพิ่งออกเดินทางไปนี่นา ต้นหน นี่เจ้านำทางภาษาอะไรกัน เรากินอาหารกับน้ำหมดแล้ว แล้วจะทำยังไง โธ่ น้ำของเราก็หมด ข้าขอโทษ เดี๋ยวก่อนท่าน ตรงนี้มีหญ้าแฝก ขึ้น ข้าว่า ข้างล่างต้องมีน้ำอยู่แน่ๆข้าขอแรงพวกท่านช่วยกันขุด หน่อยเถิดน้อยเถิด แน่ใจหรือท่าน ลองดูก็ได้เผื่อจะมีน้ำดื่มบ้าง หลังจากนั้น ขบวนเกวียนทั้งหมด จึงหยุดมาขุด หาน้ำดื่ม พอขุดลงไป ก็เจอหิน เอ๊ะ เจอหินซะแล้ว ขุดมาได้ตั้งลึกดันมาเจอหินซะนี่โธ่กำ อดตายแน่ๆเรา ไม่มีน้ำเลย ขณะที่ทุกคนนั่งท้อกันอยู่ แต่พระโพธิสัตว์มั่นใจว่า ใต้ศิลานี้ต้องมีน้ำแน่ ท่านจึงเอียงหูฟัง เจ้าอย่าเพิ่งน้อยท้อไปเลย ช่วยเอาค้อนเหล็ก นี่มาทุบศิลาให้ข้าเถิด ดังนั้นพวกขบวนเกวียนจึงใช้ท่อนเหล็ก ทุบก้อนหินให้แตก ฉับพลันทันใดก็มีน้ำพุ่งขึ้นมาจากใต้แท่นศิลา มีน้ำแล้วมีน้ำจริงๆด้วยมีน้ำจริงๆด้วยรอดตายแล้วเรา ทุกคน ก็ได้มีความชื่นใจเพราะได้น้ำขึ้นมาดื่มจาก ใต้บาดาล เมื่อผ่านเหตุการณ์เลวร้ายนั้นมาได้ ต่างก็เดินทางไปขายสินค้ายังสถานต่างๆได้ผลกำไรกันทั่วหน้า จากนั้นทุกคนก็กลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของตน และใช้ชีวิต เป็นปกติสุขต่อไป นิทานเรื่องนี้จึงมาใน นักปราชญ์ ผู้ประกอบด้วยความเพียร ไม่ย่อท้อ ก็ย่อมได้ความสงบใจฉันนั้น บัดนี้ ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจาก พยันอันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับสาธุสาธุ